สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำยากิยากิขาล็อก อ่าคือ มีอะไรในตู้เย็นก็ใส่ไปเลยนึกออกนี่เส้นยากิผมเพิ่งไปเจอมาเมื่อกี้ไม่รู้หมดอายุไปได้บ้างนะแล้วก็นี่เป็นเนื้อหมู ไปซื้อมาจากตลาดเห็นเขาลดมาเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะสามสิบบาทนะเขาบอกให้มาเนี่ยเขาทอดได้ ไม่รู้หมดอายุยังนะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างไปดูอายุเท่าไหร่มันไม่มีวันหมดอายุให้ดู เริ่มเอาหมูลงก่อนนะเพราะว่ามันใช้มันหมู
มันเลยครับ
อ่าเราจะเราจะไม่ต้องใช้น้ำมันกันตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเติมน้ำมันน้ำมันคงน้ำมันพืชอย่างเงี้ย
เรื่องของเรื่องครับ
เรื่องเรื่องคือ ขี้เกียจ
มันมีอยู่แค่นี้
อืมมันหาได้แค่นี้ สำหรับคนที่เราเอาไปทำสูตรนี้ไปทำที่บ้านนะผมก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่า คือมีคนลองกินแบบนี้เป็นเพื่อนบ้างก็ดี เพราะว่า
ไม่ใช่ใครไงไม่ใช่ใครไงกูไง
ไม่ค่อยถูกหลักโภชนาการวันนี้ไม่วันนี้มีนี่เอ่อเอ่อหนูลองยามาตัวนึงที่ก็แบบเออหั่นผักเตรียมไว้ก็คือใช้เป็นประกาศอ่าแล้วก็ นี่แครอทหั่นแบบใหญ่ๆล็อกไง มันแบบว่าเด็กตอนดี นะ เคยเห็นไหมชึกชึก ยังไม่ออก ชึกชึกชึกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยฉึกเยอะไปแล้วเฮ้ยเค็ม
เดี๋ยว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  เฮ้ยแก้ไขได้อันนี้แก้ไขได้ไม่เป็นไรแก้ไขได้ นะ หน่อยอ่ะแก้ไขได้ อ่าพอหมูเราเริ่มมีมันออกมาแล้วนะน้ำเริ่มออกมาแล้วเห็นไหม น้ำมันนี่คือมันหมู หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่พวกเครื่องเคียงต่างๆอย่างเช่นนี่มันกุ้งมีหมูทีไม่พ้นหมูอยู่ดี
โอ้
ล็อก
กระเซ็น
ล็อกล็อกไปหน่อย ล็อกไปหน่อยนะ ไม่ก็คือเมื่อกี้เป็นมุก คืออยากทำอะไรทำนะ ว่าคือชีวิตวัยรุ่นชีวิตวัยรุ่นอยากทำอะไรก็ทำคือเราอยากทำอะไรก็ทำทำให้เรามีความสุขก็พอนะ
เงินทองไม่เกี่ยว
อืมเงินทองไม่เกี่ยว
แต่ก็ต้องมี
แต่คือที่ขาดไม่ได้คือความรู้ไงก็คืออันนี้ไม่มีความรู้ไงก็เลยต้องงูงูปลาปลามั่วกันอยู่ตรงนี้
ก็ไม่ต้องห่วงครับตกงานไปก็เจอมันขายยากิโซบะอยู่ ต่อข้าวสาร
นะไม่ ไม่บอกเขาสารเขาตีสะพานลอยเดินขายแล้วก็เอายากิไหมยากิไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แล้วก็พอพอมันคลุกคลุกเราที่เรากินเราใส่แครอทไปเพราะว่ามันให้มันมีสีสัน นึกออกไหม
อ๋อไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอร่อยหรือเปล่าเพราะว่าอร่อยแต่คือให้มันมีสีสันให้มันดูน่ากินมันมีหัวเราโภชนาการ อืม ปัญหาคือคุกมันยังไง
เออ
อืม
ประเด็น
แม่ง บอกแล้วว่าคือต้องมีความรู้นะในการทำอาหารอย่างน้อยต้องมีการศึกษาเล็กน้อย
เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์จากคุณแม่
กระทะเหล็ก
แม่มัน มันไปใหญ่แล้วแม่
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้
ไอ้
นี่ถ้าเกิดกลับย่างนะทำอย่างนี้เลยนะ ทึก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  โอเคเราตัดมาแล้วครึ่งหนึ่งฮะ
อืม
เดี๋ยวได้
ไอ้ต้องควงกระทะแบบคนจีนอ่ะ
ไม่ถ้ามันร้อนกว่านี้ก็คงจะควงให้ดูแหละตอนนี้มันควงไม่ได้นะถ้าทำไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยควงได้อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่า คือมั่วไปเรื่อยๆเจออะไรก็ใส่ให้หมดอ่าอย่างนี้แม็กกี้จะหมดแล้วใช่ไหม ไหนๆก็จะหมดแล้ว
เอ้ยตะกี้มันเค็มอยู่แล้วนะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย เว้ยเหอะ
ไม่ไม่ไม่มัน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 คือมันช่วยเรื่องโภชนาการ คือจะทำ
โรคไตอะดิเหี้ย
คือไม่มันคือคือเป็นไตแต่เราแต่เรามีไอโอดีนไงนึกออกไหม พูดถึงไอโอดีน
มึงบ้าต้องใส่เกลือดีไอโอดี
ก็ถึงบอกไงพูดถึงไอโอดีนการทำไปหยิบเกลืออย่างเมื่อกี้นะเผลอใส่หยิบเกลือไปเรียบร้อย
กูว่างานนี้เค็ม เค็มนำ
อืมเดี๋ยวออกมามันก็ไม่ค่อยเค็มหรอกนี่แค่หน้าตาเห็นไหมเฮ้ยอันนี้เป็นเอ่อโชยุน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอ
อ่อกเปรี้ยวๆอ่ะ
อ อ่านั่นแหละเปรี้ยวๆนั่นแหละอะไรที่มันเปรี้ยวๆแหละนึกไม่ออก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตะกี้กูเห็นอยู่ว่ามันเขียนว่า
ซอสถั่วเหลือง
ซอสถั่วเหลือง special
คือมันถั่วเหลืองมากมันเลยเป็น special ถั่วเหลืองมันเยอะหน่อยประเด็นเป็นไงดูน่ากินขึ้นยัง
โอ้ซอสหอย
ขาดไม่ได้เลยซอสหอยเจออะไรใส่หมดเลยนี่ซอสไฮนะ คือเขาจะขายไม่ออกเขาเอามาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละ คือเจออะไรก็ใส่อยากใส่อะไรก็ใส่ ทำได้แต่ไม่ขยันเลยขี้เกียจเนาะ มื้อนี้นานเกินไปแล้ว
ยังไง ร้อนไหม ลิ้นพอง ไอ้เหี้ย พองไหมล่ะ
อืมเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกจริงๆก็ไม่ค่อยร้อนหรอก นี่แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะเคี่ยวไปเรื่อยๆอยากให้มันเข้มข้นก็เคี่ยวไปเรื่อยจริงๆร้านเขาผัดประมาณสักห้านาทีเขาก็เสร็จแต่ว่าเขาใช้น้อยไงแต่นี่เราใช้ในปริมาณที่เยอะเราต้องแบบเคี่ยวแม่งนานๆให้แม่งเข้มข้น คือเราจะได้ไม่ต้องเปลืองเครื่องปรุงไงนึกออกไหม คือยิ่งเข้านานน้ำมันก็ไม่มี
เอาแห้งเนี่ย
อืมแห้งเน้นแห้งเดี๋ยวกินไปมันก็มันเองอะ
เหนียวคออ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเรามีเบียร์ตก
นี่นี่ถ้า กิน นี่มาให้ดูนะนี่เห็นไหมที่เราหั่นหั่นไปเมื่อกี้นี่มีประโยชน์แล้ว เป็นไง เริ่มดูน่ากินนะสีสันมีคงมีควันอะไรให้ดูสร้างภาพกันนิดนึง แต่จริงก็ไม่มีอะไรมากชิมอีกทีก็ได้เรื่องแล้ว
เป็นไง เค็ม
มันไม่ออกรสชาติอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย
ช้อนไหมสักคำไหม รู้เลย
คือหลังจากที่คนกันมานานนะครับก็คือนานเกินไปแล้ว คือมันก็เริ่มไหม้แล้วนึกออกไหมคือจริงๆเขาต้องปิดปิดแก๊สนะ
เบาไฟก่อนไหม
ไม่ต้องเบาแล้วปิดเลย เปลืองเปลืองแก๊ส อ๋อ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะใส่จานมาให้ดูนะว่ามันน่ากินขนาดไหน คือไม่เคยมีใครเต็มนักหนานี่ก็ดูดบุหรี่นั่นก็กินเหล้าพอดีแต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเต็ม ถ้าให้คนที่แบบเขาไม่กิน
อ่าใส่จานแล้ว
นี่ก็คือแบบนะแล้วแต่เราลีลาเราเลยเราจะใส่จานเลยคือทำให้มันนูนๆไว้อะนูนๆไว้นะ นูนๆไว้มันจะดูน่ากินแล้วมันจะดูหลอกตาเรานะ ก่อนเกลี่ยมุมๆมันเนื้อมันเยอะ
เอาแล้ว ไก่
นี่เสร็จแล้ว เป็นยากิยากิจับกังของ fluke เองครับ ยากิจับกัง
กลัวมันไม่กลางไง
ยากิสุดกังนะ
เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 คำแรกๆเป็นไง
มันกินน้ำแล้วเว้ย
อร่อย
ดีอยู่ตอนเนี้ย
อร่อย
เข็มก็บอก
อร่อยอร่อยอร่อย
หิวไง
ไอ้เหี้ยแม่งคำที่สองแล้วเนี่ย คำที่สองแล้วเนี่ยอืม
เหี้ย
อืม
อร่อยหยุดไม่ได้
อืมแต่กันน้ำไว้ก่อนเนี่ย
อร่อยจนหยุดไม่ได้
แม่มาแซม เออหยุดไม่ได้จะถ่ายแล้วกินจุกตายเลย
หยุดไม่ได้แล้ว
นี่ เป็นแครอทที่หลงเหลือจากการยำเมื่อกี้แล้วนี่เป็นเป็นจานที่สองแล้วก็ ยิ่งกินยิ่งเค็มนึกออกไหม ต้องกินต้องกินแล้วล้างปากบ่อยๆต้องกินแล้วล้างปากบ่อยๆนะรสชาติจะได้ไม่สะสมมันจะได้ไม่รวมกัน
เค็ม
พอแล้วพอแล้ว
หมดเลยใช่ไหม โอ้ยเมมตก
เออ
กลิ่นหอมจังเลยลูกอ่ะ
นี่ไง นี่น้ำนี่น้ำเอามาคนละขวดนะ น้ำก็คือ สองจานทั้งขวด พอยัง พอยัง
เริ่มแล้วเริ่มลังเลจะใส่ดีอะ ใส่ซอสมะเขือช่วยได้ฟิล์ม จริงๆไม่ได้พูดเล่นเลย
ลองดูสิ
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ
ก็เหมือนมักกะโรนีไง
แต่เค็มมันมันอยู่แล้ว เดี๋ยวรู้กัน
พอแล้วลูก
ที่ใส่เยอะไม่ใช่เลยแม่
นะ
เค็ม
จริงเหรอแล้วลูกใส่อะไรลงไปอ่ะ
ถึกถึก
ใส่
ถึกถึก
แล้วรสดีใส่ไปทำไมลูก
หนูถึกหนูถึกถึก
โชยุก็เค็มอยู่แล้วกับไอ้นั่นน่ะ
หนูถึกถึกแม่
ชึบชึบก็เลย
จำไว้นะถึกถึก
ไปใหญ่เลยชึบชึบ
เป็นไงดีขึ้นนะ
อืมยืดละ ผมผมละ ไม่ได้
เป็นไงเชฟ
fluke ยากินะอร่อยหยุดไม่ได้